สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel meilin กันอีกแล้วนะคะ ก็กลับมากันที่เดิมนะคะ หน้าเดิม แต่ไม่ใช่เวลาเดิมนะทุกคน วันนี้นะคะ เหมยก็ได้ทำ challenge ใหม่ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ก็คือสรรหาทำนั่นเอง gameplay ไม่ยอมเล่นนะคะ ซึ่งเหมยก็คิดว่า challenge เนี้ยค่อนข้างที่จะแปลกใหม่แล้วก็น่าเล่นมากๆ เพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถรู้ได้เลยว่าผลลัพธ์ของเราเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดู challenge นี้กันนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กันข้างล่างนี้เลยนะ โอเคค่ะ challenge ที่เหมยจะทำเนี่ยก็เป็น challenge ที่เรียกว่า black white challenge นะคะ ก็คือเพื่อนๆก็แค่เปลี่ยนโหมดนะคะ เป็นขาวดำแล้วก็แต่งซิมไปตามปกติเลย แล้วเราก็มาดูผลลัพธ์กันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ ประมาณนี้เนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการทำ challenge นี้ตามเหมยนะคะ ก็สามารถทำตามเหมยได้หลังจากนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนที่เราจะเริ่ม challenge นี้ทั้งหมดนะคะ เพื่อนๆต้องเปลี่ยนเป็นโหมดขาวดำก่อนนะคะ ซึ่งโหมดขาวดำเนี่ย การที่เราจะเปลี่ยนได้เนี่ย เราก็ต้องไปที่ setting นะคะของ Windows ก่อนเนาะ แล้วก็จะเป็นหน้านี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็กดไปที่ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็ไปที่ Color Filters นะคะ แล้วก็จะมีหน้าตาแบบนี้ขึ้นมาเลยนะ เขาก็จะมีโหมดให้ turn on color filters นะคะ เพื่อนๆก็กด turn on นะคะ เปิดเลยนะ นี่ก็จะกลายเป็นแบบนี้เลยนะ เป็นขาวดำทั้งหมดเลยนะคะทุกคน ซึ่งแน่นอนนะคะ ตอนนี้เราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าการแต่งหน้าของเรานั้นจะเป็นแบบไหนนะคะทุกคน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นนะ เวลาแบบท้ายคลิปแล้ว แล้วถ้าสมมุติว่ามันบงก็คือเหม่อมองท้องฟ้าไกลแล้วนะ ณ จุดๆนี้ แต่โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ แล้วก็แต่งซิมไปตามปกติเลย ซึ่งตอนนี้เหมยก็ไม่รู้แล้วนะว่าแต่ละอันคือเป็นสีอะไรเนี่ย คือไม่เห็นอะไรเลยตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เหมยก็จะเริ่มไปในที่จุดๆเดิมที่เหมยเริ่มประจำนะคะ ก็คือที่หน้าของเรานั่นเองนะ ปรับโครงหน้าไปก่อนเนาะ ตามที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเราอยากได้ เราก็ปรับไปเรื่อยๆนะ เหมยก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง แต่สิ่งที่เหมยคิดไว้ตอนนี้คือเหมยอยากทำให้แบบเป็นสาวแซ่บนะ เป็นอารมณ์เหมือน baddie girl หน่อยๆนะคะ ซึ่งก็คิดว่าคงน่าจะทำออกมาได้นะ อืม ก็กดมั่วๆ สีตาก็ตอนนี้ก็ไม่รู้นะว่าสีอะไร เออ มันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย แบบ <laughs> นึกว่ามันง่ายๆทุกคน แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ เราก็ต้องมานั่งเดากันเองว่า เฮ้ย สีที่เรามันเลือกตอนเนี้ยคือสีอะไรนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือตื่นเต้น ตื่นเต้นเพราะว่าไม่รู้จะทำยังไง แล้วก็อย่าเปลี่ยนสีตัวด้วย เปลี่ยนสีตัว ซึ่งก็ เฮ้ย ไม่รู้เลยว่าควรเป็นสีอะไรอะ ละกัน สีดีสิ ทุกคนไม่เห็นนะว่ามันคือสีอะไร โอเค แล้วเราก็ไปที่ตากันเลย ก็คือแต่งไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ตาเนี่ยเหมยชอบ หลังๆเหมยก็เริ่มทำให้ตามันแบบเฉียงขึ้นนะคะทุกคน แบบตาเฉี่ยว คนนี้ต้องเป็นตาเฉี่ยวแล้วกัน เพราะอยากทำให้แบบดูเป็นสาวร้ายๆเนาะ อันนี้ ซึ่งถ้าสมมติว่าแบบบางจังหวะที่แบบเหมยแบบเงียบไปทุกคนแบบไม่ต้องงงนะ คือเหมยกำลังตั้งใจในการตรงหน้าอยู่ บาง preset เนี่ยเหมยก็ไม่สามารถที่จะปรับได้เยอะขนาดนั้นนะคะ ปรับมากบางทีเละอีก ถึงบอกว่าแบบทุกคนบางคนเพื่อนๆบางคนเนี่ยเขาก็จะแบบ เออแบบทำไมถึงแต่งแบบไม่ได้เหมือนเหมย คุณเหมยทำยังไงอะไรเงี้ย เอาจริงๆเหมยพูดตรงๆก็คือเหมยใช้เวลานะ แบบบางทีคนเรามันไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ แต่งได้สวยภายในห้านาทีอะ มันต้องอาศัยความชำนาญนิดนึงรู้ ว่า เออ มันควรปรับตรงไหนให้มันพอดีนะคะ เออ เอาจริงๆแต่ละสไตล์ของแต่ละคนมันไม่เท่ากันอยู่แล้วอะ มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะ บางทีเหมยชอบแต่งอย่างเงี้ย บางคนอาจจะไม่ได้ชอบเหมือนเหมยก็ได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นก็ลองหาสไตล์ที่ตัวเองชอบดูค่ะ เพราะแบบเหมยก่อนหน้านี้เหมยก็เล่นอัลฟาตลอดใช่ไหม แต่ว่าหลังๆเนี่ยพอมาเล่น เอ็ม เอ็ม เนี่ย เหมยก็รู้สึกว่าเออเนี่ยคือตอบโจทย์ของเรานะคะ แต่บางคนพอมาเล่นอัลฟาแล้วมาเล่น เอ็ม เอ็ม เนี่ยเขาก็ยังกลับไปที่อัลฟานะ เพราะเขารู้สึกว่าเออมันไม่ใช่นะ อืม ตอนนี้เหมยก็มีความรู้สึกอยากกลับไปเล่นอัลฟานะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าเออมัน <laughs> ด้วยความที่เราลบอัลฟาทิ้งไปหมดแล้วด้วยแหละ เออ ก็เลยแบบว่าไม่ได้เล่นเพิ่มนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็รัก เอ็ม เอ็ม ของเราถามว่าแบบอยากจะเปลี่ยนขนาดนั้นไหมก็ไม่ ด้วยความที่มีความโหลด เอ็ม เอ็ม มาเยอะผูกพันแหละ ต้องเรียกเขาว่าผูกพันกับ เอ็ม เอ็ม ค่อนข้างที่จะสักพักแล้วอะ เออ เราก็เลยแบบ เออ งั้นก็ไม่เปลี่ยนละกัน เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทุกคนจะแบบงงกันว่าเหมย เอ๊ะ ตอนนี้สไตล์ไหนแล้วนะ โอเค ตอนนี้ก็คือพยายามปรับนะ ให้แบบมันแตกต่างจากเดิมนะ ทุกคนจะได้ไม่รู้สึกเบื่อว่าเหมยนี่สร้างซิมอะไรอีกแล้ว ที่แบบเหมือนกันทุกรอบ ซึ่งก็ ก็เหมือนจริงไม่เถียง <laughs> ยอมรับแต่โดยดีว่าเออเหมยก็สร้างซิมที่แบบค่อนข้างที่จะจำเจนิดนึง เพราะว่าอย่างที่บอกแหละค่ะ ถ้าสมมติว่าคนไหนแบบชอบสไตล์ไหนแล้วอะ มันจะเป็นสไตล์นั้นไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะพยายามปรับเปลี่ยนสไตล์ ปรับเปลี่ยนสไตล์ไปเรื่อยๆ ทุกคนจะได้ไม่เบื่อเหมยกันเนาะ อันนี้คืออ้อนแล้วหนึ่งนะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เหมยก็พยายามทำอย่างดีที่สุดแล้วตอนนี้ <laughs> ก็คือพยายามหาอะไรใหม่ๆนะคะ มาให้เพื่อนๆดูกันเนาะ แบบพยายามทำด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆชอบไหมก็บอกกันได้นะ เหมยก็รู้สึกโอเคมากๆ ถ้าสมมุติว่าแบบมีแบบคำแนะนำดีๆ แบบ เออ ทำอันนี้ไหมคะ ทำอันนู้นไหมคะ ทำอันนี้ไหมคะ เหมยก็อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ ด้วยความที่ว่าเพื่อนๆก็ไม่ได้คอมเมนต์กันเยอะหรอก แต่ว่าเหมยอ่านทุกคอมเมนต์นะ เหมยเห็นหมดนะคะว่าใครพิมพ์อะไร ดูอะไรเงี้ย เหมยรู้สึกแบบปลาบปลื้มอะทุกคน เออ นั่นแหละ ก็แนะนำกันได้นะคะ อย่าเพิ่งแบบหายกันไป ถ้าแบบรู้สึกตะขิดตะขวงตรงไหนก็บอกกันได้นะคะ ถ้าเหมยปรับได้เหมยก็จะปรับนะคะ โอเค เดี๋ยวเข้าสู่โหมดดราม่าเฉย เรากลับมาที่การสร้างตัว มาที่ทรงผมนะคะ ทรงผมของเราก็จะเป็นสาวผมสั้นไหม เหมยไม่ค่อยสร้างสาวผมสั้นเท่าไหร่ ก็เอาแบบไหนดี เออ ไม่เอานะคะ ผมสั้นอย่างนี้ไม่ ไม่รอด ไม่รอด จะมีบางช่วงบางตอน ถ้าสมมติว่าเหมยคัด คัด คัด คัดไปเนี่ย เพื่อนๆก็ไม่ต้องแบบว่างงว่าทำไมนะคะ เพราะบางทีเหมยอาจจะแบบเงียบไปยาวอะไรเงี้ย เพราะมัวแต่หา Mod ตัวเองเนี่ย เหมยก็ไม่อยากให้เพื่อนๆแบบคอยนั่งรอว่าแบบ เออ เหมยจะพูดเมื่อไหร่อะไรเงี้ย เหมยก็จะตัดตอนที่แบบเหมยพูดนะคะ หาทรงผมสั้นน่ะ รู้สึกว่าตัวเองโหลดมาเยอะนะ แต่พอมาดูอ่ะ เออ มันน้อยนะเนี่ย เราแทบจะไม่มีผมสั้นเลยอ่ะ แปลกจัง เหมยคิดว่าล่าสุดที่เหมยแบบว่าอัปเดต Mod ตัวเองเนี่ย ผมสั้นเหมยโหลดมาเยอะมากเลยนะ เพราะเหมยแบบมีความคิดในหัวแล้วว่าอยากทำทรงไหนอยากสร้างซิมแบบไหน แต่เอ๊ะทำไมมันถึงไม่มีนะ งงไปอีก สั้นเกินปะ ประมาณนี้แล้วกัน สีอะไรไม่รู้เนี่ย จิ้มจิ้ม จิ้มจิ้มไป โอเค สีอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ แล้วเราก็ไปเลือกกันที่ skin detail นะคะ skin detail เหมยก็จะจิ้มจิ้มมั่วๆเลย เอาแบบตาม ตามมีตามเกิด นี้ดีกว่า นี่ละกัน ดูแบบมีชั้นตรงชั้นตาให้เห็นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเลือกตรงอื่น ซึ่ง อื้อหือ ตอนนี้ต้องเพ่งอะว่าแบบ ยังไงอะเราควรไปอันไหนสิ อันนี้ไม่เห็นความแตกต่าง มันไม่เห็นนะทุกคน ปกติเราก็จะเห็นเนาะว่าเราเลือกอะไรเราไปแล้วบ้าง ตอนนี้ก็ไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลยเจ้าค่ะ ขนตานะคะ เราก็ไม่ได้จะเปลี่ยนอะไรมากมาย คือตอนนี้ก็คือต้องมาลุ้นสีแล้วว่าสีเราที่เราเลือกเนี่ยมันจะยังไงก่อน มีถุงใต้ตากันนิดนึงนะ อันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์จมูก แล้วก็ดีที่แบบมันยังพอเห็นเงาบ้างนะ อืม ทีนี้ขนตาที่เหมยโหลดมาใหม่นะคะ แบบอุ้ยใส่แล้วมันฟูดีอะ ขนตานี้ฟูมากแม่ อ่ะ เราใส่ไฮไลท์จมูกนิดนึงนะ อุ้ยอันนี้ เออ อันนี้ อันนี้สวย อันนี้สวย ซึ่งตอนเนี้ยสวย ทุกอย่างขาวดำมาสวยหมดเลยตอนเนี้ย แล้วเราเปลี่ยนฟันกันนิดนึงนะคะ เป็นฟันเขี้ยวนะ อืม สีผมเราเลือกแล้ว เครื่องประดับเราเลือกดีไหมเนี่ย ใส่หน่อยละกัน เป็นสาว baddie baddie นะคะ ก็ต้องเจาะจมูกไหม หรือยังไง เจาะตรงไหนดี มันต้องเจาะจมูกแหละ ว่า อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ไปที่ ต้องมีเจาะอีกที่อะเหมยว่านะ ปากไหม เออ ดูมีอะไร ซึ่งอันนี้ก็คือใช้สีเบสพื้นฐานหมดเลยนะ ตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ เดี๋ยวไปเลือกต้มหูกันหน่อยนะคะ โอเค ประมาณนี้ดีกว่า มาถึงตรงที่เราสามารถตัดสินได้ว่าหน้าเราจะเละหรือไม่เละก็คือตรงนี้แหละค่ะ ก็คือการแต่งตานั่นเอง ซึ่งเนี่ยทุกคนเห็นความแตกต่างไหมก่อน ไม่ ไม่เห็น แล้วคือสีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ถึงโหลดมาเยอะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจำได้หมดอะเนี่ยว่าเราแบบ <laughs> เลือกอะไรไปแล้วว่า อันนี้กันดูเฉียวๆ ค่ะ กดไปด้วยมั่วๆ อายไลเนอร์ก็อันไหนดี อายไลเนอร์ เอาวันนี้ละกันถูกแล้ว แบบให้มีขีดข้างหน้าตาหน่อยนะ ประมาณนี้ แล้วเราก็ ไม่รู้ความแตกต่างทุกคนเราไม่เห็นสี อ่า สีแก้ม อันนี้คือเป็นตัวตัดสินเลยนะว่าจะบ้งหรือจะยังไง โอเค ประมาณนี้ น่าจะสวยแหละ สวยอยู่ สีปาก สีปากนี่คือ ยาก เหมยพูดเลย อ่ะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้ ประมาณนี้ เราไปที่ Face Paint นะคะ อืม มันมีไฮไลท์ไหม คือแบบไฮไลท์อันนี้มันค่อนข้างจัดจ้านนะเหมยรู้เลยอ่ะ อ่ะ แต่มีหน่อยละกัน ประมาณนี้ เฮ้ย มันจะออกมาดีเปล่า เราลืมใส่ necklace นะคะ สร้อย โอเค โอเค อันนี้ได้อยู่ อ่ะ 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 ประมาณนี้ละกัน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะ แต่ว่ารู้สึกว่าหน้าก็ได้อยู่นะ จุดๆนี้ เออ มันก็ได้อยู่แหละ เนาะ ปลอบตัวเองไปวันๆนะ ตอนนี้ โอเคประมาณนี้ดีกว่า ตาปรือๆนิดนึงนะ อ่า แล้วเรามาที่ร่างนะคะ เรือนร่างของเรานะคะ เราจะดูได้แหละว่าเฉดสีของเรานี้จะกลายเป็นยังไงก็ดูได้จากตรงนี้เลยนะคะ โอเค ประมาณนี้นะ หุ่น หุ่น หุ่นแบบเสียๆหน่อยนะคะ นมแบบตุ้มๆ ชิดๆหน่อย ต้องแบบใส่ซาบีน่านิดนึงนะคะ ชิดๆ อกชิดกันนิดนึง โอเค ประมาณนี้ แล้วก็มีหน้าอกหน่อย อ่า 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 แล้วก็มี มีก้นนิดนึง ไง หุ่นเสียเวอร์แม่ อ่ะ อ่ะ ยังไงสิ มา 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 เลือกชุด เลือกชุดนะคะ เลือกชุด ชุดก็อย่างที่บอกนะคะ ว่าจะออกเป็นสาวแซบๆนิดนึง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแซบแมล่าแบบ ซึ่งก็ไม่รู้นะคะ สีตอนนี้เป็นยังไง แซบได้แค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันท้ายคลิป แต่ว่าตอนนี้ก็คือเลือกก่อนว่าควรเอาเสื้ออะไร นี่รู้เลยนะ เป็นเสือดาว เพราะฉะนั้นเราต้องเอาเลือกอันที่เราไม่รู้ แต่อันนี้แซบพอปะ แซบพอหรือเปล่า ไม่ รู้สึกว่าได้กว่านี้ ได้อีก ฟาดได้อีก ซึ่งก็ Mod เยอะแหละ ก็เลยหาไม่เจอเนี่ยว่าควรใส่อะไร เฮ้ย อันนี้แบบมันได้อยู่นะ คืออันเมื่อกี้มันแซบ แต่ว่าพอเราจินตนาการว่าเราต้องใส่ท่อนล่าง มันเป็นการปิดไปหมดเลย อยากเปิดไง เออ มีความอยากเปิดไงทุกคน อ่ะ สีนี้ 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 สีที่เรามองเห็นแบบ มองเห็นทิป สีแดงอ่ะทุกคน เขียนไปว่าเสื้อตัวนี้สีแดงนะคะ ณ จุดนี้ เราก็ใส่กางเกง ขาสั้นหรือขายาวดี อืม เอาแบบไหนอ่ะ แซบๆก็ต้องขาสั้น หรือแหวกไปเลย แหวกให้สูงไปเลยแม่ แต่กางเกงนี้สวยนะ ไม่แหวกแต่สวย อันนี้ไหมล่ะ แซบพอไหม แซบพอที่จะล้างพี่อยู่ไหมคะ เฮ้ย อันนี้กางเกงอะ กางเกงในแล้ว อืม อันไหนดีอะทุกคนแบบมัน ลายตาตอนนี้เหมือนแบบ มองจนแบบ จะเห็นสีแล้วเนี่ย ไม่ไม่ อันนี้ไม่ work ไม่ work ไม่ผ่านนะ ถึงเราจะรู้ว่ามันน่าจะเป็นขาว ขาว ขาวดำ เป็นลายวัว แต่ว่าเหมยคิดว่ามันไม่ work ไม่สวย เหมือนว่าเหมยค่อนข้างโหลดอะไรที่มันวับวับแวมแวมเยอะนะ แต่ว่าทำไมหาไม่เจอแล้วเนี่ย อันนี้ไหม แบบความแบบสั้นอะ สั้นในสั้นในสั้นอะ เหมือนว่าอันนี้ก็โอเคอยู่นะ
Ooh.
อืม ก็ได้อยู่เนี่ยเขาอู้แปลว่าเขาชอบนะ งั้นเราก็ไปที่ accessory กันหน่อย อะไรที่มันแบบตะข่ายตะข่ายนิดนึง เพื่อความเพิ่มความเซ็กซี่ของชาวเรานะ ความเข้ากันของการแต่งตัวของเหมยอยู่ตรงไหนไม่มี ไม่มีจริงนะคะ
Ah.
อย่าถามหาความเข้านะ ตอนนี้ก็คือไม่มีเลย เฮ้ย อันนี้ใส่แล้วดูดีอยู่นะ แบบความตะข่ายทุกคน หรือไม่เอาแค่ตะข่ายล่าง เอ๊ะ อันไหนดี ไม่ อยากโชว์อก <laughs> มีความอยากโชว์อกอะแก เลกกิ้งก่อน เลกกิ้งนะ เราไปที่อันนี้ อืม ไม่ ไม่ ไม่
Ah.
อุ๊ย แซบอยู่เด้อ ประมาณนี้ละกันทุกคน เนาะ มันโอเคไหม ก็ได้แหละ ปลอบใจตัวเอง เพราะความจริงแล้วจะรู้ได้หลังจากเราเปิดสีขึ้นมานั่นเองนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้ดีกว่านะ ใส่ถุงมือ ให้ดูแบบ เป็น baddie baddie หน่อยๆ แล้วก็มาเลือกที่รองเท้านะคะ รองเท้ากำลังคิดว่าจะใส่เป็น ส้นตึกอย่างนี้ หรือว่าเป็นบูทไปเลย ไง ความเข้ากันมีตรงไหนก่อนสิ มันเข้าเหรอเนี่ย มันไม่เข้าอ่ะทุกคน เดี๋ยวหาก่อนนะ เฮ้ย อันนี้เหมือนจะได้นะ แต่ว่ามันอยากให้ยาวถึงเข่าอ่ะ อันนี้เหมือนจะได้ อันนี้เหมือนได้อยู่เลยอ่ะ
Hmm.
อืม อุ้ย นี่ไหม ประมาณนี้ หมายว่าเสร็จแล้วเนี่ย อืม เสร็จแล้วเนี่ย
Hmm.
โอเค เดี๋ยวเรามาตั้งชื่อก่อนละกัน ชื่อ เซรีน่าละกันนะคะ เซรีน่า ชื่อเซรีน่าฮิลสตันนะคะทุกคน ก็จะเป็นน้องคนนี้เลย ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่รู้นะคะว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ เราจะมาถึงในช่วงเวลาการเปิดเผยความจริงแล้วว่าเราแต่งน้องออกมาเนี่ยจะบ้งหรือจะรอดนะ โอเค นับถอยหลังกันได้เลยนะคะ สาม สอง หนึ่ง เปิด เฮ้ยทุกคนมันยังไงสิ ยังไงอ่ะ ยังไงเลย มันยังไงเลย เฮ้ยมันก็เหมือนจะได้นะเนี่ยแบบ <laughs> ไม่เข้ากันสักอย่างแต่สีมันก็เหมือนจะได้อยู่นะเออดูสิ มีความจัดจ้านในย่านนี้นะ สีตาสีตาถ้าสีตาเป็นสีแบบ จะแจ๊ดกว่านี้เหมือนว่าโอเคเลยนะแล้วแบบสีปากอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยก็คือจะเป็น finish look เฮ้ยเหมยชอบเลยรู้สึกโอเคเลยทุกคนแบบ ทุกคนว่าเข้าไหมเหมือนว่ามันก็เข้าอยู่นะมันได้อยู่ มันโอเคเลยอะ สีตาก็ผ่านนะ สีแก้มก็ได้คือไม่จัดตอนแรกนึกว่าจะเป็นตูดลิงอะทุกคนแล้วก็สีตาก็คืออย่างที่บอกถ้ากลายเป็นสีแบบ สีพวก เขาเรียกว่าอะไรอะสี จัดจ้านตามเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่าโอเคเลยนะ เออเดี๋ยวเราลองเปลี่ยน เราลองเปลี่ยนแบบสีให้ดูละกันว่าควรจะเป็นสีแบบไหน เนี่ยถ้าแบบเป็นสีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่าเข้าเลยอะ เนี่ย เข้าเลยอะเข้า มันได้เลยอะเออหรือแบบถ้าเปลี่ยนเป็นอันเนี้ย ไงเนี่ยเข้าเลยไหม เออมันเข้าเลยนะอันเนี้ยแล้วพอเปลี่ยนสีปากล่ะ ปากต้องเป็นแบบยังไง เข้มๆต้องจัดจ้าน นี่ไง เออ อย่างนี้เลยทุกคนนี่เลย finish look ที่แบบ เหมือนว่ามันได้ มันแบบ สวยอะแบบสวยสวยเลยนะทุกคน <laughs> เสียงสูงไปไหนก่อนแบบมีความสวยอะเออ เนี่ยมันโอเคเลยตั้งแต่หัวจดเท้าเลยนะเหมยก็ไม่คิดว่ามันจะ รอดนะเพราะตอนแรกก็คิดว่ามันต้องมีสีอะไรที่มันแบบเดิดออกมาโดดออกมาแล้วก็แบบไม่ได้ ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะแต่พอผลรวมออกมาเนี่ยก็คือเปลี่ยนสีตานะคะแล้วก็เปลี่ยนสีปาก กันนิดนึงก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะโอเคทุกคนทุกคนว่าไงทุกคนว่ารอดไหม รอดต้องบอกว่ารอดนะคะยังไงก็แล้วแต่นะคะก็ ชอบกันไหมก็บอกกันได้เด้อ ส่วนวันนี้นะคะเดี๋ยวเหมยจะทำ finish look ท้ายคลิปกันเหมือนเดิมนะคะส่วนวันนี้ก่อนที่เราจะปิดคลิปนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะชอบไม่ชอบกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะถ้าเล่นตามก็มาอวดกันได้นะคะผ่าน Facebook Page ได้เลยนะหรือว่าโพสต์ของตัวเองก็ลองคิดแท็กขึ้นมาละกันแล้วก็มาบอกเหมยนะคะเดี๋ยวเหมยจะเข้าไปดูเลยนะยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ดูกันจนจบนะแล้วก็อย่าลืมไปดู Finish Look กันได้ในท้ายคลิปนี้เลยนะวันนี้ไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
Better, yeah, I'm better. That don't mean all days are good days.
I'm better, but with effort. Show me some patience, 'cause I still got a lot of shit to recover from. Still carry all of the drama in my bones. I try, but you'll have to forgive me if I'm not a hundred be Gucci, if I'm still a little bit moody. I got a little more healing left to do, and I got a lot of salt to pick out of wounds. I try, but you'll have to forgive me if I'm not a hundred be Gucci, if I'm still a little bit moody. Moody.